ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะค่ะก็วันนี้ก็นัดเจอนะคะกับป้าจุ้ยนะคะภูเรือนะคะที่ทุกคนรู้จักนะมากี่รอบกี่รอบนะคะก็เจอป้าจุ้ยนะคะค่ะ เจอป้าจุ้ยรอบนี้เป็นรอบที่3นะคะสำหรับสาวปาน นะคะ
เก่งใจมั้งเนี่ย
ป้าเป็นของกินนะคะ
เก่งใจเนี่ยแอน
ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะป้าจุ้ยคะสวัสดีค่ะ
เอ้ ยสวัสดีปีใหม่
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะสวยกว่าเดิมอีกสวยกว่าเก่าอีก
เอามีหยังอีกมีหยังอีก
โอ้ยเยอะแยะ
หน้าตาสดใสเนาะ
เป็นวิน
พี่น้อง
เออเขางามขึ้น
นะ
ฮะ
เด้อ
มาช่วยหน้าตาสดใสอ่ะ
กับข้าวนะ
ก็สดใสแต่เนาะเดี๋ยวก็ยี่ว่ามามันพอ คนที่หักก็โบนัสแต่สดใสก็จะเศร้าอยู่
นานนาน
เออ
เมื่อยนั่งกัน
จะได้เอาหยัง
ลุงบอกว่ามารอกินข้าว
เอาช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อย
ป้าจุ้ยแล้วเนี่ย
นะไปช่วยเตรียมอะไรมาด้วย
กับข้าว
ของกิน มานั่งปูเสือกินอยู่นี่
นี่ไง
เสือ
แหละ
ปูเสือกิน
นั่งกินเลยเหรอ
เออ
เสื้อก็เอามานี่ปูตรงกลางนี่เอา
เสือก็เอามาแล้วก็มาอาช่วยแกปูเสือบัดที่นี่โน่น ลุงป้านะคะ
รอลุง
ค่ะ ก็มานะคะ
นะ อันนี้สำหรับสามขันเลยเนี่ยเด้อ
สลับอะไรนะ
แต่ละคันข้าวต้มมัด
แต่ละขันนะ
อ๋อคันละมัด
แต่ละคัน
คันละ
คันละถุงคันละ
เราอันนั้นส่วน
คัน
ถุง
กลางแล้ว
ครับ
จ้า
แยกมาให้มันก็ไม่ต้องแยกอีก
เสือฟังเข้าใจไหม
โอเค
แยกอี
ฟังเข้าใจไหมไม่ต้องแยกอีก
เฮ้ย แยกอี
ภาษาเลย ป้าหวัดดี
เอาอีหยังนั่น
ไทยเลย
อีหยังนั่น
ป้าไปตัดผมงามกูเก่า อัน
นาที
ลุงตัดผมให้บ้านเขาก็บอกว่าโอ้ลุงคนที่งามจังโลจัง
ที่อบอุ่น
ลงมาแล้วหนาวจัง
ลงมาแล้วหนาวจัง
พอลงรถมาหนัก
เอาเดี๋ยวจะมอบของก่อน
เอามอบเสื้อก่อนมอบเสื้อก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ๋อ
โอ
เดี๋ยวให้ตั้งก้ล้อง
ย
โอ้
ก่อน
เฮ้ย
ต้องมอบของก่อนอันนี้ไซส์พิเศษ ไซส์พิเศษนะ
อ๋อไม่ใช่พิเศษด้วยเหรอ
3X 4 ตัวครับมอบให้เลย
3X เลย
โอ
4 ตัว
้
ใส่ทุกวันนะตามสีตามวัน
โอเค บันนี้เรียกจากตัวบันเนี่ย
ฮะ
เป็ดมีเป็ดนะบ่ที่ได้สั่งอีกสี่บ่
อ๋อ
มี7สี
มีทุกสีไหม
มีทุกสีค่ะมีทุก
มี7 สี
มี
สี
มีทุกสีแต่ไซส์
ทุกสีค่ะ
เอ้า
พิเศษ
แสดงว่าอันนี้นี่ก็อย่างอีกสี่ตัวเนี่ยป้า
ขาดอีก4 ตัว
ใช่ค่ะ
อีก 3อีก
เดี๋ยว
อันนี้เตียวอันนี้สี่แล้วสี่แล้วอีก
3
ขาดเหลืองขาว
สาม อีกสี่สีมันมีแปด
ลุงเป็น
น้ำเงิน
สี
ลมแล้วบ่ลุงเป็นลมแล้วบ่
นู่นอยู่นู่นเดินรอบรถ
มันมีแปดสีค่ะ
แต่ 3X 3X มันเหลือไม่กี่สีเอง
ม่วง ขาดสีขาดสี
ฮะ ลุงเป็น
เดี๋ยวปูมานั่ง
โอ้ ไม่ผีบ่เนี่ยจ้า
แม่พี
เข้าใจว่าอีหมาล้านเด้
ที่นัดเจอของเรานะคือศาลา
โอเคโอเคมาเด้อมาเด้อ
อยู่หน้าโรงเรียน
ลุงจะหิวข้าว
ลุงจะมาทานข้าวกับป้าจุ้ยเนี่ย
โอ้ลุงบอกว่ามากินที่นี่เลย
ลุงจะมาทานข้าว
ดู
กินแบบง่ายๆ
ถ้วยจานกะละมัง
ด้วยใจ
ขาทอเนี่ย
โอ
บ้านหิวข้าว้ไล่บ่ป้าแตน
ทั้งช้อน
ฮะ
หิวข้าวไล่บ่
ทุกวัน
หมูห้องห้องอ้วนกินกล้วยทอดไป
ทุกวัน
โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ถึก อันเพียนวัดเองว่าบ่กินงาพอดีเฮ็ด อันนี้น้ำต้มให้ เอานิ้วมา นำของเจ้าของ
ต้มหมักน้ำ
มื่อนี้แมคโครเข้าไปพูดอันนี้นั่น ลบน้ำลบน้ำ
ไม่ยังบาดดิ
นอนเลยชิด
โอ้
โอ้ยลูกเคยไหว้แม่ย่าแล้ว ลูกเคยไหว้แม่ย่าแล้ว
อันเห็ดอยู่ป่านอันนี้ลูกปั่นอันดวงนั่นเนาะ
มันว่าปานยังโหลด
อันดวงอะ อันดวงมะพร้าวนะ
เออดวงมะพร้าว
เห็ดดูคือดวงมะพร้าวเนี่ย น้องยานี้เด็
ขอบคุณครับ
เอาแม่พีเห็นรถ
จัดใส่จานเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ข่อยก็อยากไปแต่งอยู่แต่ว่าข่อยบ่มีมือ
ป้าอันนี้ของครับ
ของเพิ่นอยู่บ่นี่
ป้าเด้อ
ของเพิ่นมา
อันที่กินไปกินอันบ่ต้องห้ามันแค่หนังเรียบร้อยเพิ่นรับมาแล้วนี้
เออของเพิ่นข่อยก็ลง ของเพิ่นข่อยก็ลงข่อยจะได้
อ่ะจับตั้งให้เนี่ย
โอ้ปลาซิวหน่อยโอ้
ก็จะได้ไปแต่งซอยเพิ่น
นั่นแหละที่ไปแต่งคือกันนะ
อันนี้ของลูกกู
stop ก่อน
สต็อปให้เนี่ยเออ
ที่เปิดกินกับเปิดกิน
ว่ายังดี
ส้มตำใส่กระปุกมาด้วยโอ้โหสุดยอด
ขาข่อยยัง
แกจะตำเอง
อันนี้ก็ต้มรวมเด้อเนี่ยของกลางเนี่ยป้า
โอเคป่ะ
ต้มรวมต้มรวม
ต้มรวม
เดี๋ยวเราแบ่งกันนะ
อันใดเนี่ย
อัน 3,000นั้นแยกมาให้แล้วบ่ต้องเอา
เราแบ่ง
อู้ทำไมตั้งสูงจัง
มานั้น 3,000น่ะ
อ๋อ3,000
จ้าคือแม่แยกมาให้แล้วอันนี้กองกลางตรงนี้
อู้เอ้ยทำไมตั้งสูงจังลมนั่นน่ะ
เอาลงให้สนะ
อ้าวครับ
พี่น้องเราโอ้
มันอันนั้นเนาะมัน
ส้มตำป้าจุ้ย
ไม่ใช่ขามันอ่อนจะไปไว้ใจมันถ่วง
มีชื่อไว้ด้วย
ยิ่งลมด้วย
ทุกอย่างนะเพราะว่าต้องเฮ็ดตรงนี้ป้ากับเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็บ่ต้องแบ่งผู้ใดบ่ต้องยาก
ขออนุญาตนะขออนุญาตนั่งก่อนโอ้ย
โอ้ยอด
โอ้ยว่าท่านพี่ใหญ่ของเรา
โอ้ยยอดสุดยอด
น้ำมาลงมาจากรถยัง
มาแล้วพี่กำลังตักนะ
นะ มาแล้วใช่ไหม
นี่ต้มบักหน้า
โอ้
บักหน้าเจอ
เรื่องมากนะ
ลมแรง
โอ้แกกินเลย
สะเดาสะเดาเฮ้ยลมเข้าตา
ขอช้อน
ใคร
ข้าวเหนียว
บอก
กินเลยนะไม่รอแล้วนะ
ใครบอกว่ากินข้าวตากแดดไม่ตากแดดได้ไหมนะมันหนาวเลยข้าวเหนียว
เออเอา ไปเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไป
ลมพัดขนาดเลย
โอ้
ไม่ตากแดดแล้วหนาวคักหลายกินข้าวพาลมหนาวเลย
เข้ามามืดเสีย เจอแล้วเนี่ยวันนี้เห็นกันอีกแล้ว
ข้าว
ข้าวข้าวตรงนั้นมันกลัวลมอุ้ย เอาที่ตั้งก่อน
กินหมดนี้พอแล้ว
เอาสะเดาสะเดา
นี่แหละครับน้ำใจของคนภูเรือ
ถ้าเราหยิบใส่กันกับนี้ก็ได้
ใส่ในถุงนี่แหละจะได้ไม่ต้องใส่
ยอด
ทำไม่ได้หยุดเลย
โอ้ยพี่อันไปเก็บบางน้ำมาแล้วกัน
โอ้ นี่อะไรโอ้
เอาเนี่ยกินไปตรงนั้นพ่อกับแม่กู
โอ้ แก้วค้าขายเลย
จ้า
ข่อยนั่งแล้วข่อยกระจับตัวนี้เลยนะ
ต้องมาพุง มาเสือไหม
แล้วบันนี้ก็จะคอยจะพาชมข้างป่าเด้อบันนี้
อุ้ย เพิ่นตำใส่ใบ
มาจุ้ยมาขามหวานมาฟัง
โอ
กระเทียม้
ยจังหวะจังนั้น
ใส่ใบกระเทียมด้วย
จ้าไม่มีอะไรมา
จ้าจ้ามันก็
ใบไหลเลย
ฝากค่ะ
เป็นอะไร
ยอด เอาแก้ว นี่แก้วโอ้อันนี้แก้วต้นบักหน้านี่ลาบ นี่ผักกระเทียม
ติดเป็นยังก็ติดวัดเอวบ่
เราเด็ดผัก ดีนะเรามีน้ำพริกมา
วัดเอวบ่ เออไข่กำเนี่ย
มาเรียกที่เขาว่าหิวเลย
มาเสือ
ได้อะไรกิน
นี่ไงกับข้าวเราเต็มเลย
ได้เลย
บอกว่าภาษา
มากินข้าวรวมกันนะคะ
ได้ยินว่าป้าแตนมาว่าวันภาษาสกลนำเรียกภาษาเลยคือเก่าเนาะภาษา
เหมือนกัน คนวันนั้นเห็น เจ้ยพูด
คืออะไร
เลยกับคนพูดเหมือนกัน รู้เรื่อง
แต่งข้าวกันคือ
เราขยับออกไปก็ได้นะ เอาเข้ากันหมดไหมอ่ะ
จ้ะ
เสื้อ ราคาเสื้อรุ่นหก
โอ้ยอย่ามันล่มไปแล้วดันใจกันนะ
ใจ
มา ลุงพลมาแล้ว
ล้นเลยสิเพราะว่ามันเอียง เอียง
ไม่พีกันว่าอีเอ็นใบมาให้พอ
ป้าจุ้ย
เนี่ยมายักเข้านะลุงนะคือว่า ไอ้หยิบไปแค่คนเดียวน้องมือต้อง
ความเรียบร้อยค่ะดูความเรียบร้อย เข้ากินกันหนูก็ได้ มากินด้วยกันค่ะ
ป้าจุ้ยกินด้วยกัน
รออยู่ตรงนี้เนี่ย
นั่งนั่งนั่ง
นี่มานั่งกินแต่แล้วไม่กินด้วยนะแม่ เอานะพอแล้ว อันนั้นนะกูกันหล่อไปอุ้นให้ลุงอ่ะคนเดินนั่นอย่าว่าแต่อย่าลืมนะพวกกันลูกพวกกันนะ
แกะอะไร
อันนี้ค่ะ มาค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะ ตุ้มโฮมกันนะคะ ค่ะ
ว่า
นัดเจอกันเนาะ
รอนานไหมพี่
2 นาทีเนี่ย
โอ้
ก็บอกแล้ว
ถึงพอดี
บอกว่ามาถึง 40 เป๊ะเป๊ะ
แต่ก่อนนะรอจนคอเคล็ด
แม่งความ
รถคันใดก็แล้วโทรไล่ก็เกรงใจบ่โทรกันบ่อยู่
เขารอเราจนคอเคล็ดนะ
ก็ถูกต้องโอเคค่ะ ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ